พี่ต้อย พี่ต้อย จริง ต้อยของน้อง เป็นจริง พี่ต้อย พี่ต้อย ทำไมทิ้งน้องมาอย่างนี้ล่ะคะพี่ต้อย พี่ต้อย
หม่อมเจ้าขาหม่อม หม่อมเจ้าขาหม่อม
หม่อมย่าคะ ต้องพาน้องกลับมาแล้วค่ะ
พ่อต้อย พ่อต้อยของย่า พ่อต้อย พ่อต้อย พ่อต้อยของย่า พ่อต้อยพ่อต้อยพ่อต้อยอย่าทิ้งย่าไปอย่างนี้สิลูกกลับมาหาย่าเถอะ พ่อต้อย พ่อต้อย พ่อต้อยของย่า
หม่อมย่าคะ
อย่ามาทิ้งกันไปอย่างนี้อย่ามาทิ้งเลยพ่อต้อย
หม่อมย่าคะ
ต้อยมาทำไม
แม่จำถือหน่อยสิ
อ่ะ
หม่อมย่าคะมา หม่อมย่าเดี๋ยวต้องช่วยนะคะ
พ่อต้อยพ่อต้อย
หม่อมย่าทำใจดีๆไว้นะคะ
พ่อต้อยของย่าอย่ามาทิ้งย่าไปอย่างนี้ลู
หม่อมย่าค่ะ
ก
หม่อมย่าทำใจดีๆไว้นะคะ หม่อมย่าพาต้อยไปพักด้วยนะคะ
พ่อต้อยของย่า
รถ
คุณต้อยเจ้าขาคุณต้อย
หม่อมย่าทำใจดีๆนะคะ
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด เอาไปทิ้งอันนี้เก็บไว้ไม่ทิ้งนะอย่าทิ้ง เก็บไม่หมดนะเก็บไม่หมด คุณต้อยทูนหัวทูนหัวของเบา
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม